อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถ เอ่อเป็นยารักษาโรคเบาหวานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าเป็นสมุนไพรอะไรนะครับ อันนี้เดินทางไกลมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในป่ารกนะครับ มันไม่ได้อยู่ใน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 เมืองนะนะครับ มันมันอยู่ในป่านะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วนะครับเอ่ออันนี้เป็นยาเป็นยาดีเลยนะครับ ที่รักษาคนที่น้ำตาลในเลือดสูงนะครับ อ่าโอเคฮะ darah manis banyak ah. Ambil ni pisau kau ni, pisau teh. กล้วยป่า Makan wak makan jemur kering, makan makan air pagi-pagi wak teh deh. Ha, lepas tu ke hari-hari tu darah kita, darah manis turun, manis kita turun lah. Ha tu. Ani ni bukan kita mai royak saja-saja lah, orang ada mau duk emas dah lepas tu. Lah ni hingga lah dia tu. Ha, duk orang tua lah duk makan tu. Dulu dia tak darah banyak, darah darah manis banyak. Lepas dia makan paning hingga. Ha tu. Kalau siapa rasa usaha habis dah, ubat lain-lain pun tak jadi, tak hingga. Ha tu, lepas tu mai terah hak ni lah. นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวภาคภาษาไทยต่อนะครับ ใครที่ที่เอ่อเคยลองมาลองยาตัวไหนมาหมดแล้วนะครับ อยากให้ลองตัวนี้ดูบ้างนะครับถ้าใครยังไม่เคยนะครับ อันนี้หายากมากนะครับ กล้วยป่านะครับ มันอยู่ในป่านะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะเอากล้วยป่านะครับ ไปปลูก ก็สามารถติดต่อติดต่อมาได้นะครับ ทางทางทางเพจของผมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ครับ